ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับเช้านี้เป็นเช้าของวันที่ 11 กันยายน 2568 เนาะค่ะเนาะ เช้านี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามไปอัปเดตตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของ FC ขอนแก่นหลังจากเมื่อคืนนี้นะคะท่านผู้ชมคะ เข้าไปที่ 7117 ตัวรูดตัววิ่งก็เข้า 7 นะคะ ตัวโต๊ดก็เข้านะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวโต๊ดก็เข้า 079 เลขที่ออกคือ 709 กับ 17 สรุปคือเข้าบนเข้าล่างนะคะ เข้าบนเข้าล่าง อาจารย์ FC ขอนแก่นเพิ่นก็ฟ้าวส่งมาให้ทันทีนะคะ ฟ้าวส่งมาให้ทันที เดี๋ยวเราไปตามนำกันเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคะ มื้อคืนนี้ อุ้ย เข้าหลายสำนักค่ะ คลิปนี้นะคะท่านผู้ชมคะ แอดจะให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมตัวเลขแนวทางของ FC ขอนแก่น อาจารย์สารคาม แล้วก็น่าจะเป็นพ่อพรหมอีกอาจารย์หนึ่งนะคะ ที่ส่งมาแล้ว ที่ส่งมาแล้วตอนนี้ ณ ขณะนี้ ที่ส่งมาแล้วตอนนี้ มีคนสารคาม มีพ่อพรหม แล้วก็ FC ขอนแก่นนะคะ เอาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลย เอา FC ขอนแก่นก่อนเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่องวดเลย ต่องวดเลยนะคะ มื้อเช้าแอดตื่นมาแอดเห็นแอดก็ฟ้าวมาลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเลย ตัวเลขแนวทางเพิ่นบอกว่าวิ่งรูดที่ 6 กับ 5 เน้นไปที่ 6 นะครับ เพิ่นบอกเน้นไปที่ 6 ตัวเลขจับคู่มี 67 57 68 58 69 59 60 50 ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้ชุด 3 ตัวนะคะ 560 568 แล้วก็ 869 ตัวที่วงกลมสีแดงคือตัวเน้น วงกลมสีแดงคือตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ เน้นไปที่ 67 68 69 60 เพราะว่าอาจารย์ FC ขอนแก่นเพิ่นบอกว่าเน้นที่ 6 ตัวที่เพิ่นเน้นก็คือติด 6 นะคะ 67 68 69 60 เอาท่านผู้ชมพิจารณาเลย ชุด 3 ตัวมี 560 568 869 จะโต๊ดเอาหรือจะหมุนหกประตูได้เลย เพราะว่าอาจารย์ FC ขอนแก่นนี่ เพิ่นเคยถืกฮอดสี่โตเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนั้นแอดจำได้ว่าเพิ่นถืกสี่โตจนขอพักไปเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่ เพิ่นว่าไปทำบุญก่อน เอ้ย เพิ่นได้คัก เอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง FC ขอนแก่น อาจารย์สารคาม แล้วก็ของพ่อพรหม แล้วก็คนสารคาม แอดจะลงใส่นำกัน จะได้เป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเนาะค่ะเนาะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมลงให้ตอนมื้อคืนนี้นะคะ พ่อพรหมบอกว่า 9 กับ 3 มี 79 89 96 95 92 91 93 78 73 53 83 63 คือกันบ่ตัวเลข บ่คือ บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันผู้หนึ่งอาจจะเป็นบน ผู้หนึ่งอาจจะเป็นล่างก็ได้ เลขวิน 93674 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม ขีดสี่เหลี่ยมมันหยังเจ๊นาง ขีดสี่เหลี่ยมคือตัวเน้น ตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันนะคะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของคนสารคามเพิ่นให้มาแต่มื้อคืนนี้ มื้อวานเลขเพิ่นเข้า 1771 เพิ่นก็ฟ้าวให้มาเลย ตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะคะ เลขติด 635 เอาเน้น 6 คือกันกับของอัน FC ขอนแก่นเลย นี่ตัวเพิ่นเน้น 50 60 61 62 63 70 ตัวเน้นสุดๆ คือตัวสี่เหลี่ยม 60 61 62 63 อันนี้เป็นชุดรอง ถามว่าคือกันบ่ อ้าว ชนที่ 60 ละสิท่าน ชน 60 50 ตัวชนนะคะนี่ ชนไปที่ 60 กับ 50 นะคะ ระวังให้ดีนะคะ ตัวเลขแนวทางสำนักต่อไปคือสำนักของอาจารย์สารคาม อาจารย์กับสารคามกับคนสารคามคนละคนเด้อค่ะเด้อ ย่านพี่น้องว่า เอ้า คือสารคามคือกันน่ะนะ เดี๋ยวแอดเขียนหัวก่อน อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามนะคะ 12 กย 68 ผู้ใหญ่ใจดียังบ่ทันได้มาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเดี๋ยวส่งมา น่าจะไม่เกินวันนี้ ลาวพัฒนาอาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามบอกว่าวิ่งรูดที่ 8 กับ 9 8 กับ 9 นะคะ เน้นไปที่ 8 นะคะ เพิ่นเน้นที่ 8 ชุดจับคู่มี 82 83 84 85 92 93 94 95 แอดขีดเส้นแป๊บหนึ่ง เน้นที่ 8 นะคะ วิ่งรูดที่ 8 กับ 9 เน้นที่ 8 ชุดจับคู่มี 82 83 83 นี่เน้น 84 เน้น 85 ก็เน้น 93 ก็เน้นนะคะ อันนี้เป็นชุดตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามนะคะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคาม ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามชนกับของ FC ขอนแก่น ตัวชนกันคือ 5885 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 9559 ตัวไหนอีก มีแค่นี้ที่ชนกันนะคะ ชนกัน 85 กับ 95 นะคะ เอามื้อวันศุกร์สิออกตัวใด เฮาบ่ฮู้ แต่ว่าตัวเลขแนวทาง ชุดที่ เมื่อคืนนี้ สายด่วนล่าสุดอยู่ในกลุ่ม VIP เข้าสามตัว เข้าสองตัวนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเฮา ผู้ใดอยากเข้ากลุ่ม VIP กะทักมาเบอร์เจ๊นางได้ 0832496541 ตัวเลขหน่อยชุด โอกาสที่เฮาจะได้มีหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีหลาย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนต้องไปอยู่ในกลุ่ม VIP ถ้าผู้ใดอยากทำเงินจริงเนาะค่ะเนาะ เอาอันนี้เป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจนะคะ เป็นข้อมูลนะคะ เมื่อคืนนี้ ล็อกลาวพัฒนาออกบนออกล่าง ตอนนี้แอดได้มาเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เป็นคลิปล็อกลาวพัฒนานะคะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ